ประเด็นสุดท้ายครับท่านประธานครับ เรื่องการปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างการพิจารณาคดีหรือสิทธิในการประกันตัวเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญครับท่านประธานเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ชอบด้วยกฎหมายชอบด้วยรัฐธรรมนูญและชอบด้วยกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองครับ ว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าจะมีคำพิพากษาถึงที่สุด ว่าเป็นผู้กระทำผิดแต่ในปัจจุบันที่เห็นนะครับคุมขังเป็นหลักประกันตัวเป็นข้อยกเว้นซึ่งในขณะนี้มีผู้ถูกคุมขังในคดีทางการเมืองและคดีหนึ่งหนึ่งสองอยู่หลายคดีครับอย่างเช่นคุณโสพลคุณเวหาคุณวารุณีทั้งสามคนไม่ได้รับการประกันตัวให้ออกมาสู้คดีอย่างเต็มที่ซึ่งเวหาและวารุณีขณะนี้กำลังอดอาหารเพื่อเรียกร้องสิทธิในการประกันตัวดังกล่าวครับทราบว่าขณะนี้คุณวารุณีแอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ครับท่านประธานครับฝากท่านประธานส่งเรื่องนี้ไปยังสำนักงานศาลยุติธรรมที่เป็นองค์กรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการประกันตัวโดยตรงและฝากท่านประธานส่งเรื่องไปยังกระทรวงยุติธรรมที่มีอำนาจหน้าที่ควบคุมตัวผู้ต้องขังให้ทำตามหลักกติกาสากลด้วยขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณ